สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคตให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมเสรีกองชุมพล ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับผม ในปัจจุบันไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ และความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น การวางแผนชีวิตในช่วงเกษียณจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ดังนั้นประกันชีวิตแบบบำนาญจึงเป็นเครื่องมือสำหรับการวางแผนการเงินเพื่อวัยเกษียณที่น่าสนใจ และจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณเกษียณได้อย่างมีความสุข วันนี้เรามาเรียนรู้ 3 ข้อดีของประกันชีวิตแบบบำนาญที่จะช่วยให้คุณนำไปใช้ในการวางแผนเกษียณอายุให้กับตัวคุณครับ ข้อดีข้อที่ 1 ประกันบำนาญเป็นตัวช่วยออมเงินแบบอัตโนมัติ เหมือนนำเงินออมแต่ละเดือนเข้ามาฝากเข้าไปในบัญชี ไว้ตามระยะเวลาที่กำหนด โดยผลตอบแทนที่จะได้จะอยู่ในรูปแบบของเงินบำนาญที่จะถูกแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน เพื่อเข้าสู่ในวัยเกษียณ ข้อดีข้อที่ 2 เบี้ยประกันบำนาญสามารถนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ในอัตรา 15% ของเงินได้พึงประเมินสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท ข้อดีข้อที่ 3 ประกันบำนาญสามารถเป็นหลักประกันให้กับคนข้างหลังของคุณได้ เพราะเราสามารถที่จะกำหนดรับผลตอบแทนที่ชัดเจน ประกันบำนาญสามารถระบุเงินบำนาญที่ต้องการได้ตั้งแต่วันที่เริ่มทำสัญญา ทั้งหมดนี้ก็คือ 3 ข้อดีของประกันชีวิตแบบบำนาญ และนอกจากข้อดีทั้ง 3 ข้อนั้นแล้ว การทำประกันชีวิตแบบบำนาญยังช่วยวางแผนความคุ้มครองสุขภาพเพิ่มเติมให้กับคุณได้ด้วย เพราะส่วนใหญ่ผู้ที่เกษียณอายุแล้วจะยกเลิกส่งเบี้ยประกันสุขภาพเพราะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นในทุกๆปี แต่ในทางกลับกันค่าใช้จ่ายในหลังเกษียณนั้นมักจะหมดไปกับการดูแลสุขภาพ จึงอยากให้ได้รับความคุ้มครองสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยให้คุณผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นั่นก็คือ การมีประกันบำนาญที่จ่ายเงินคืนในช่วงหลังเกษียณ ซึ่งคุณสามารถจะนำเงินก้อนนี้ไปใช้ในการวางแผนการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพ หรือใช้จ่ายสำหรับดูแลตัวเองในช่วงหลังเกษียณได้เช่นกันนะครับ วันนี้ AAA ขอนำเสนอแบบประกันบำนาญ AIA Annuity Sure ประกันบำนาญเพื่อการเกษียณอย่างสำราญให้คุณมีเงินใช้ไว้ใช้หลังเกษียณตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไป เรามาดูจุดเด่นของ AIA Annuity Sure กันนะครับ เป็นแผนประกันบำนาญสำหรับการวางแผนเกษียณให้ได้ตัวเลขที่แน่นอนสำหรับค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ และเป็นแบบประกันที่การันตีการรับประกันโดยที่ไม่ต้องตรวจหรือตอบคำถามสุขภาพใดๆ สามารถวางแผนการชำระเบี้ยได้ทั้งระยะสั้นเพียง 9 ปี หรือออมแบบสบายๆระยะยาวถึงอายุ 60 ปี และใช้ลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมได้สูงสุดอีก 200,000 บาท จากประกันชีวิตทั่วไป และรับบำนาญปีละ 15% ของจำนวนเงินเอาประกันจนถึงอายุ 90 ปี อีกทั้งเป็นแบบแผนประกันรุ่นใหม่ที่ได้ IRR สูง หากทุกคนได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใครสนใจที่จะทำประกัน AIA Energy Sure สามารถกดลิงก์ติดต่อเพื่อรับคำแนะนำเพื่อให้ได้แบบประกันที่เหมาะสมกับตัวคุณกันนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น สวัสดีครับ